ไปยืนตรงนี้ครับ
พร้อมครับ
ครับผม
Shooter, are you ready? Stand by. If you finish, unload, show clear.
<laughs> รอบสองแพ้น้องซิมครับโอ้ย เจ้ากันไปเจ้ากันไป ดีแล้วครับผมให้น้องเขาฝันดีบ้าง
แพ้มาหลายรอบแล้วครับ
<laughs> งั้นคลิปสองเดี๋ยวผมจะเก็บไปลงด้วยนะครับผมโอเคครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับผม ครับทุกคนจากรอบที่สองผมยิงไปเมื่อกี้นะครับ อ่าเป็นการยิงที่ลืมตัวและตวัดไกลไปนะครับ ครั้งนี้ผมจะไม่แข่งนะครับแต่ว่าจะทำการยิงแบบไกลตึงแล้วค่อยเหนียว มาดูกันว่าผมใช้เวลาเฉพาะตรงนี้นะครับกี่วินาที เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ตัวปืนพร้อมนักกีฬาพร้อม เวลาเดินนะครับ ใช้เวลาไปสิบสามวินาทีกว่าครับลืมกดเวลา สิบสามวินาทีกว่าก็เป็นการยิงที่ไม่กดดันตัวเองนะครับ เคลียร์ปืนก่อนนะครับ มันเป็นการยิงที่ไม่กดดันตัวเองนะครับก็เลยทำให้ยิงได้ดีขึ้นนะครับ ก็ ไกของกล็อกนะครับ ผมก็ลืมไปว่า <laughs> นะถนัดถนัดแต่หนึ่งเก้าหนึ่งนะครับ คือเป็นการเล็งและเหนี่ยวไกแต่ลืมไปว่ากล็อกเนี่ยจะต้อง เดินไกให้ตึงก่อนแล้วค่อยเล็งแล้วก็แล้วก็ค่อยเหนี่ยวไกนะครับ ก็เป็นอันว่าสำหรับตัวผมเองก็ต้องค่อยๆฝึกฝนไปเรื่อยๆนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็พอใจสำหรับการยิงกล็อก กระบอกนี้นะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะค่อยๆฝึกไปเรื่อยๆนะครับผมครับขอบคุณมากครับบ๊ายบาย